สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอ่านี้นะครับนี่ก็อยู่ที่วัดเวรุวันนะครับอำเภอบรรพตพิสัยนะครับตำบลบึงปะทูจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมนะครับสอง สาม สี่ ห้าวันที่ห้าวันเสาร์ที่ห้าเสาร์ห้าเสาร์ห้านะครับ ก็จะเป็นงาน <coughs> ทอดกฐิน นะครับที่วัดเวรุวัน นะครับนะครับ ก็ จะมีเวทีดนตรีมหรสพนะครับ ที่วัดด้วยนะครับวันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมกัน พ่อก็ดูแลประรำพิธี วาง เครื่องอัฐบริขาร นะครับ นี่วันนี้ก็มามากับแม่ แม่แป๋ว แม่คุณตั๊กนะครับ นี่ก็พระครู รอดูความพร้อมกันอยู่นะฮะ แล้วก็ทีมงานของปันน้ำใจนะครับขอบคุณเสียดมนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น พลขับนำคุณแม่มา
เอาละครับ ใช่
แล้วก็ตูน พี่หวย
พี่หวย
นะครับ คู่สามีภรรยาใจบุญ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ตั้งมุมมุมเวที อันนี้คุณแม่ก็ดูแลน้อง
นี่แม่แป๋วครับ
สวัสดีค่ะ
ๆนะครับ
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ วันที่ห้าพฤศจิกาค่ะ ทอดกฐินนะคะ
แล้วก็มีวงตรีวงใหญ่นะฮะของน้องมดรังสีมันนะครับเจ้าของเพลงรอสัญญากู้ยืม
สัญญาใจดิสัญญาใจ
รอ รอสัญญาใจ
เราสัญญากู้ยืมค่ะ
นะฮะ แล้วก็วงใหญ่เลยนะแล้วก็จะมีวันนั้นน้องตรีน้องตรีของน้องมดนี่มากันกี่คนนะ
ครับ สามสิบหกคนครับ
สามสิบหกคน
ครับ
แล้วเล่นจริงๆกี่คน
หกคน
เอาเล่นที่เหลือ
ไอ้เมาเมานอนมา
เอา
อันนี้อันนี้มาคนหนึ่งละมือคีย์บอร์ด
เอานี่มาซ้อมตั้งแต่วันนี้เลย
มาซ้อมแต่วันนี้เลย
เป็นเรื่องแล้ว
แล้วอันนี้ไอ้ไอ้
แบงค์หัวทอง
เอามาคอนวอย
เนี่ยชุดนี้ชุดนี้ นะครับแล้วก็วันที่ห้านะตั้งแต่เช้าเลยนะบอกบุญกันเลยนะเก้าโมงจะมาตั้งแต่แปดโมงก็ได้แปดโมงเพราะว่าดนตรีเล่นเก้าโมงแล้ว
ผมมาตั้งแต่ตีสาม
มาทำอะไรตีสาม
มานอน
ลุกมา
อ๋อมาเตรียมของเตรียมเครื่อง
เตรียมของครับ
เดี๋ยวพรุ่งวันที่สี่มดก็มาแล้ว
มามาครับ
เวทีโค้ง ใหญ่มาก
เวทีสวยมากนี่
เวทีสวยมากเดี๋ยวตั้งมุมนู้นเลยที่เดิมเลยมุมเดิมเลย
ครับ
นะครับ
เวทีสวยมากนี่นี่เวทีสวยมาก
นี่ไง
นี่
อุ้ย
เห็นไหมฮะ
อลังไก่มาก
เวทีละ อลังการโอ้โหลังไก่ก็แค่นิดเดียวเอง เบลเลอร์ขนาดนี้บอกอลังไก่บ้าว่าเสียหายหมดนี่เวทีโค้งนี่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 นะฮะของน้องมดรังสีมันเครื่องแสงสีเสียงต้องยกให้เขาเลยนะฮะหัวหน้าวงด้วยแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยสินะครับของแม่ของแม่แม่
อ่า ของแม่จ้ะ
เฮ้ย
แม่เดี๋ยวส่งรูปมาให้หนูหน่อยนะ
ได้
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เออเดี๋ยวส่งส่งแชร์แชร์รูปมาให้หนูหน่อย
จ้ะ
นะครับ อ่า มีตรงซุ้มนู้นใช่ไหม
ใช่
ข้างนอกไม่ต้องไปดูนะ
อืม
ไม่ต้องไปดูหรอก
ไม่ต้องไปดูเพราะเรายังไม่ติดอะไร
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็มาตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมดเขามาตั้งเสร็จเขาส่งรูปมาอีกทีนะครับก็จะบอกบุญทุกๆท่านนะครับพี่ๆน้องๆญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรนะครับใครว่างก็อยู่ใกล้ๆก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนนะครับในวันนั้น
ใช่
<coughs> ใคร เอ๊ะหลวงพ่อครับวันนั้นเห็นบอกว่าผ้าไตรใช่ไหมผ้าไตร เอ่อผ้าไตรนี่เขาเท่าไหร่ในชุดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หมดแล้วใช่ไหม
ก็ยังมี
ยังมีอีกใช่ไหมอ๋อใครก็มามาที่นี่ได้เลยนะ
มามามาร่วมเป็นเจ้าภาพที่วัด
เป็นเจ้าภาพร่วมได้เลย นะที่วัดี
ก็จะม เป็นของ หลวงปู่พัด
หลวงพ่อพัด
เป็นท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อให้ด้วย
ให้ด้วย
นะครับแล้วว่าหนึ่งชุดนะหนึ่งชุดก็จะได้
งานหนึ่งชุด ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัดคุณยะกาโม
เป็นเนื้อนวะเต็มสูตร
เนื้อ โอ้โห
เต็มสูตรหมายถึงมีเงินมีทองมีนาค
คือเนื้อนวะ ท้าวเวสสุวรรณเต็มสูตร
อ่า
ก็คือ อะไรบ้างนะ
เงินทองนาค
เงินทองนาคอยู่ในองค์นั้นเลย นะครับท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ก็กำลังแรงมากๆเลยนะครับใคร
สวัสดีพี่ยุ้ยญาติเยอะด้วยนะครับ
เป็น
ที่มาเป็นเจ้าภาพร่วม
สวัสดีคุณยุ้ยญาติเยอะครับ
ซื้อพระไตรจีวร
ช่วยไง
นะครับ
สวัสดีมาก
บริจาค
สุดยอด
สวัสดีคุณ
เออเรียกอะไร
อ่าน
แบทแมนจูเนียร์มายากล
ทำบุญ
เฮ้ย
ครับ
ถวายองค์กฐิน
แบทแมนมาอีกแล้วอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่หนึ่ง
การ์ดนี่มารู้สึก
เขาหายตัว
หนึ่งร้อยบาท
มาบ่อย
ได้
ก็ได้
หนึ่ง
อืม
แล้ว
ร้อยบาทได้หนึ่ง
หายตัวได้เออวาง
เฮ้ยไป
มาหนึ่ง
ไอ้การ์ด
ลองฟังทางนู้นดีกว่า
องค์
เออ
ก็เนื้อเดียวกันใช่ไหมฮะ
ถ้าคน
คนละเนื้อกันนะฮะ
หนึ่ง
เพื่อนว่าดิ
แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่ที่เป็นพระไตรจีวรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพื่อนอย่าทำให้เราเขว
เก้าร้อย
ก็จะเป็นเนื้อ
นวะ
นวะเต็มสุด
นี่แบงค์ที่
นะครับทองนาคเงินนั่นได้เลยนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องโอ้ของดีอย่างนี้ต้องจองนะต้องจองเลยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลติดตัวเรา นะครับอันนี้เอ๊ะถามเป็นความรู้หน่อยฮะหลวงพ่อทำไมต้องบอกว่าเป็นหางอะไรนะ
พระป่า
หางพระป่าอะไรนะ
พระป่ากฐิน
หางกฐิน
พระป่าหางกฐินนะฮะ
อ่าคือเหมือนกับบางคน
กฐินเลยไปแล้ว
อ่าบางคนบางคนอ่าบางคนเขาไม่ได้นั่นก็เขามาทอดอ่าพระป่าร่วมกันหากฐินอะไรเงี้ย
หรือไง อ๋อมันเหลื่อมๆมา
อ่าหมายหมายถึงว่าแบบสมมติอย่างกฐินเนี้ยอย่างบางคนเขาไม่ได้รับกฐินเขาก็ตั้งเป็นผู้มาป่ามาก็มาร่วมก็ป่ากฐิน
อย่างนั้นใช่ไหม กฐินทอด อืม เอามารวมกันมารวมกัน
ใช่เขาเรียกว่ามาป่ากฐิน
ป่าหางกฐินก็ถือว่าเป็นบุญบุญ
บุญเหมือนกันบุญ
บุญใหญ่เหมือนกัน นะครับนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นพระป่าหางกฐิน
มีทุกวัดเลย
ทำไมพระป่าก็ไม่พระป่ากฐินก็ไม่กฐิน
ก็คือถ้าเป็นกฐินจริงๆ พระจะเอาเราไปบอกไม่ได้
อืม
ถ้ากฐินถ้าพระป่าเราไปบอกได้
แล้วก็ อ๋อ
ตามพระวินัยเราจะไปบอกไม่ได้
มีทุกวันอ่ะพระป่าหากฐิน
นะครับ ก็ก็โมทนาสาธุบุญกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
แม่ก็ แม่เป็นเจ้าภาพ
เห็นแล้ว
นะครับก็ว
เห็นัที่ไหน
นที่ห้าวันที่ห้า
แม่วัดใจอะไร
นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะ
น่าเห็น
พี่อยู่ญาติเยอะเข้ามาดู
ฮะ
ใครสักคน
เอาน้องยุ้ยยัดเยอะสวัสดีคร
อ่า
อ่า
เห็นัใครสักคน
บ
การ์ตูนป่ะเจ๊การ์ตูนป่ะ
แหมถ้าเป็นเกียรติกับ
เจ๊การ์ตูนป่ะเจ๊
งานของพี่นะอยากจะเชิญน้องยุ้ยญาติ
เอาเจ๊การ์ตูน
ว่าเห็นทำ
เยอะนะครับมาร้องเพลงให้ได้ฟังกันนะ
เขาทำตะวันนครสวรรค์ มันใช่เหนือ
วันไหนปิ๊กมา อย่าลืมนะ
อืม อืม
ซื้อกางเกงยีน
อืม อืม
แรงเลอฝากน้องบ้างนะ
อืมอืมอื ม
เบสไม่เอาได้ไหมไม่เอาเบสได้ไหม
อืม
ตึงอะ
ไม่เอาเบส
น้องยุ้ยสวัสดีครับน้องยุ้ยน้องสาวที่น่ารักนะครับ
ให้มันลงตรงซิว่า
เออ เรียนเชิญเลยนะถ้าว่างนะสะดวกนะเรียนเชิญเลยนะครับวันที่ห้าวันเสาร์ที่ห้านะครับ
เดาเห็นไหม
ได้เลยมาได้เลยนะครับขอบคุณมากน้องสาวนะครับอ่ะเดี๋ยวใครก็แชร์กันไปกันแล้วกันนะครับจะได้เป็นกระบอกเสียงบอกบุญกันไป
กีตาร์หมดหน่อยกีตาร์ กีตาร์หน่อย ขอเพลง ขอเพลงนึงขอเพลงนึง
ขอเพลงแม่ขอ
หืม
ขอเพลงนึง
เพลงครับ
เอามดมาลองสิ เสียงดีๆก็ไปยืนหลบทำไมเนี่ยนี่หัวหน้าวง
วันใดตึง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 
ตึงตึง ติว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 
เบสไม่ต้อง
เพลงอะไรวะ
ติว
เอาเนื้อเพลงมั่งเออเอาอันนี้อำนาจแห่งความ
เอาเพลงเอาเพลง อำนาจแห่งความคิดถึง
อืมตึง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 
มันเลยเลยดนตรีเลย
ตึงตึง
อันนี้ดนตรีเลยอำนาจแห่งความคิดถึง ฟังตรึงให้คอยคะนึงนำหา แม้เพียงวันเดียวไม่แจ็คจริงแกลก จะทำทำไมเนี่ยปะโธ่ เบรกไม่เอาก็
เอามดหน่อยมดหน่อยสักเพลง
เออ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน ทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวทุก วัน
อื
เอา
ม
ห่างเพียงกายแต่ดวงใจ
อืม
ใครมาเรื่อย
อืม
เรา
อะไร
อืม
ใกล้กัน
แถวนี้
หลวงพ่อเรื่อย
พระพระพระ
พระพี่
วันที่ห้าพบพบกันแน่นอนเต็มวงเต็มวง
จะร้องเพลงมาเรื่อย เต็มวงเลย
นอกจากมดนะครับก็มี พี่บอล confirm แล้วบอลเชิญยิ้มแจ๊สชวนชื่น
บอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น พี่หลุยชวนชื่น
หลุยชวนชื่น
แล้วก็ตลกอีกหลายๆคน
คับข้างเลยทีเดียว
คับข้างมากันอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว
โจ โจอี
โจอี้
โจยมาน้องออสมาไหมน้องออส
พี่กระลอก
ออสปากนี่น่าจะมานะ
พี่กระลอก
น่าจะมาฮะ
ไม่มาจะเอาติ๊บ
พี่กระลอกพี่กระลอก
พี่ก็อุ้ยพี่กระรอกสวัสดีครับ
คืน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กระลอก
เออลืมบอกเลย
พี่ลอกสวัสดีพี่ลอก
มา
พี่กระรอกเชิญยิ้มมาแน่นอนมาแน่นอน
พี่กระลอก
มาป่ะพี่ลอกงานเขาก็เยอะ
ไม่ไม่เขาเขาเขาบอกแล้วจะขอ
มา
location พี่แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวถึงวัดก่อนเดี๋ยวบอกให้แล้วก็จะแชร์โลไปขอบคุณพี่กระรอกด้วยนะวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาไปถวายโรงเย็นพี่กระรอกก็ไป
เออใช่ใช่
พี่เหว่าวด้วยนะ ทำบุญกับแม่มาทั้งหนึ่งหมื่นบาทอ่ะ
โอ้โหสาธุครับ
เออใช่สาธุโมทนาบุญด้วยสาธุ
เนี่ย พี่เหว่าวอ่ะ เดี๋ยววันนั้นเขาจะมาทำบุญด้วยแม่ขอบคุณฮะโมทนาสาธุบุญกับพี่กระรอกเชิญยิ้มแล้วก็พี่เหว่าวยัดหาด้วยอืมเขาฉายาฉายา
โอ้สาธุ สาธุสาธุ <laughs> เอออ่าเดี๋ยววันที่ห้าเจอกันนะคะลูกจ้า
อืม เสียเหว่าว อ่าวันที่ห้ามาแน่นอนเลยนะครับ
จ้า
อ่าเดี๋ยวยังไงเอาแม่บอกบุญอีกทีหันไปหาแม่โอ้โหสบายแล้ว
จ้า
ถือกล้องยืนอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ วันที่ห้าเจอกันนะคะกระรอดแล้วว่าวด้วยเนาะมาทอดกฐินกับแม่นะจ๊ะมาร่วมสร้างกุฏิให้พระเช่า
แม่
พระ
เฮ้ย
ให้พระอยู่
อยู่ลืมไป
ช็อตสะดุ้งด้วย โอ้ยแม่ยายตลกแม่ยายตลกช็อตคอแทบหัก
<laughs> โอ้ ขอโทษขอโทษเคย เคยตัวลืมลืม
<laughs> วันที่ห้าเสาร์ที่ห้าแม่
พระ ค่ะเสาร์ที่ห้านะคะเจอกันนะคะลูก
ครับ
ค่ะค่ะโมทนาบุญด้วยสาธุเดี๋ยวเจอกันนะคะลูกอย่าลืม
ครับ ชอบคุณช็อตแม่จัง
ช็อตก่อนด้วยนะ
แม่
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปร่วมกันอ่าขอบคุณทุกท่านนะโมทนาบุญครับ อ่าพี่ตุ้ย
ครับผม
ปิดหน่อย ไป